Brusta เป็นเครื่องปั๊มนมสำหรับคุณแม่ยุคใหม่นะคะ เราก็จะเน้นให้คุณแม่ปั๊มนมให้สบายที่สุด แล้วก็ให้คุณแม่ปั๊มให้นมลูกแบบมีความสุข
แบบ happy
ค่ะ
ซึ่งคุณตู่จากผู้ใช้จริงสู่พรีเซนเตอร์วันนี้ค่ะ
คือจริงๆตู่เจอคุณลี่ตั้งแต่งานแม่และเด็กเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปลองใช้เครื่องเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันดีอ่ะมันตอนแรกเราอ่ะจินตนาการว่าการปั๊มนมอ่ะมันต้องคือเคยได้ยินมาว่ามันมีความโหดร้ายประมาณนึงอยู่แล้ววันนั้นคุณลี่ก็ให้ลองใช้เครื่องเนาะ
ค่ะ
ก็แบบเฮ้ยมันไม่ได้ เป็นอย่างนั้นอย่างที่เคยได้ยินมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสนใจก็เลยได้คุยกับคุณลี่มาเรื่อยๆว่าเออเครื่องมันเป็นยังไงมันแนะนำหลายๆโหมดเนาะแต่เราก็ยังไม่
ค่ะ
get จนวันนี้พอมาเป็นคุณแม่แล้วอ่ะก็ถึงได้เข้าใจว่าอ๋อ แต่ละโหมดมันใช้เพื่อแบบนี้แบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างรุ่นใหม่ล่าสุดมันตอบโจทย์คุณแม่ยุคปัจจุบันยังไงบ้าง
รุ่นใหม่เราจะทำให้ปั๊มนมได้นุ่มนวลขึ้นเราเพิ่มเราลดแรงสำหรับแม่แรกเกิดให้ไม่แรงมากเกินไป ให้คุณแม่แรกเกิดเขารู้สึกว่าไม่ได้โดนกระชากมากนัก แล้วก็ไม่เจ็บปวด แล้วก็ช่วยให้เคลียร์มีโหมดรีดน้ำนมค้างเต้า แล้วก็สลายก้อนน้ำนมอุดตัน แล้วก็คุณแม่ก็ต้องมีวินัยที่ดีอะค่ะ คุณตู่ก็คงเป็นคุณแม่คนหนึ่งที่มีวินัยที่ดีมาก สังเกตได้จากน้ำนมคุณตู่เยอะมากค่ะ
คือตัวชอบของ Brusta คือเครื่องเขาเล็กแล้วก็เบาแล้วก็มีทั้งแบบมีสายแล้วก็ไร้สายซึ่งทำให้เราแบบ คือกิจกรรมของเราตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่เพราะเรายังออกไปดูคอนเสิร์ตไปดูละครเวทีอยู่
เราจะปั๊มในคอนเสิร์ตอะไรเหรอคะ
ก็มีห้องมีจริงเพราะตอนไปดูละครเวทีดูน้องนายน้องเทศเนาะก็เผอิญแบบมีห้องก็เลยระหว่างเบรก15นาทีก็ปั๊มนม
เคยมาแล้ว อ๋อ
เพื่อไม่ให้น้ำนมหดนะคะคุณแม่ห้ามตกรอบนะคะห้ามตกรอบปั๊มเพราะไม่งั้นน้ำนมจะหดใช่ไหมคะใช่ไหมพี่พยักหน้าเลยเพราะว่าพอตกรอบปั๊มแล้วว่ามันจะกู้ยากมากดังนั้นน่ะถ้าเกิดเครื่องเราพกพาง่ายน้ำหนักเบาดูดดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
ใช่ค่ะ
ทำให้น้ำนมเรามาได้เรื่อยๆ
ถามคุณลี่เหตุผลที่เลือกคุณตู่เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะเป็น
อ๋อ คุณตู่เป็นเอาไงดี โดยส่วนตัวนะคะ ลึกๆคือชอบความแบบ ความดูแบบน่ารักของครอบครัวนี้ก่อน แล้วก็ดูคุณตู่น่าจะดูคุณตู่ลุกเป็นคุณแม่ที่ทุ่มเทมากๆ แล้วก็รู้ใส่ใจลูกขนาด ว่าเราแอบแบบมีปัญหาสุขภาพนิดหน่อยดูคุณตู่ก็ยังทุ่มเทเพื่อลูกอยู่ รู้สึกว่าเนี่ยแหละคุณแม่ยุคใหม่เลยทั้ง working woman แบบว่าทำงานด้วยเลี้ยงลูกด้วยแบ่งเวลาทุกอย่าง แล้วก็คุณตู่ทำได้เต็มที่รู้สึกว่าเนี่ยค่ะภาพแม่ Brusta มาเลย
ขอบคุณค่ะ
ตอนที่แบรนด์ติดต่อมาเป็นพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้างคุณตู่
ก็อย่างที่บอกว่าพอเราเคยได้ลองใช้เครื่องเขาแล้วอะแล้วพอเราก็รู้สึกว่าเออเรารู้สึกดีแต่พอยิ่งพอมาเป็นแม่อะแล้วพอมาใช้จริงๆตอนแรกอะไม่เข้าใจว่าที่อธิบายว่าดูดเหมือน baby ดูดจริงๆมันเป็นยังไงแต่พอมาลองใช้มันเหมือนจริงๆคือถ้าแม่ๆทุกคนที่เหมือนมี baby เข้าเต้าอะแล้วลองใช้เครื่องอะมันเหมือนแบบเหมือนมากๆก็เลยรู้สึกว่าเออประทับใจที่แบบ เราเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันคือเครื่องอะมันก็เหมือน baby เข้าเต้าเราจริงๆอะค่ะแล้วก็มันค่อนข้างรีดได้ อย่างเรามีนะถ้ามีน้ำนมค้างเราก็จะปวดเต้าเนาะ
ใช่ มันก็จะแน่นๆ
ซึ่ง ตั้งแต่เนี่ยเป็นแม่มาประมาณจะ2เดือนแล้วยังไม่มีอาการปวดเต้าเลยดีมากค่ะแล้วก็อันที่ชอบที่สุดก็คือสลาย น้ำนมอุดตันซึ่งไม่ว่าคุณแม่จะมีน้ำนมมากและนมน้อยอ่ะมีโอกาสจะอุดตันหมดแล้วเขาบอกว่าการที่น้ำนมอุดตันอ่ะแล้วเต้าอักเสบอ่ะเจ็บยิ่งกว่าผ่าแผลคลอดอีกนะคะ
จริง
ดังนั้น
อันนี้จริง
เราจะตันไม่ได้ก็คือจะมีเป็นอีกโหมดหนึ่งซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของ
ใช่ค่ะ
Brusta ด้วยค่ะก็แบบ ดีใจมากค่ะที่ Brusta เลือก
ดีใจที่คุณตู่ให้เกียรติ Brusta เช่นกันค่ะ
อ๋อ
ให้คุณลี่ฝากถึงคุณแม่ยุคปัจจุบันหน่อยค่ะสำหรับเป็นตัวช่วยอะไรเงี้ย
ค่ะก็ Brusta เป็นตัวช่วยคุณแม่อยากให้คุณแม่ลองพิจารณา Brusta ดูค่ะว่าจริงๆแล้วคุณแม่สามารถปั๊มนมได้แบบไม่ต้องอดทนแล้วก็ไม่ต้องเจ็บเราค่อยๆไป กับเครื่องแล้วก็ไปกับลูกเพราะว่าเรายังต้องใช้เวลาศึกษาลูกอยู่แล้วถ้าแม่ยังต้องเสียเวลาแล้วก็เจ็บอยู่กับการให้นม เราก็จะเหนื่อยเกินไปเพราะฉะนั้น Brusta เรามีเป้าหมายให้คุณแม่มีความสุขตอนปั๊มนมค่ะ
แต่ happy จริงๆค่ะแล้วก็เครื่องก็เงียบมากหนูสามารถแบบว่าคุยงานไปด้วยแล้วก็ปั๊มนมไปด้วยเพราะเครื่องมันเงียบพยายามถามเลขาว่าเธอได้ยินเสียงเครื่องไหมแล้วเลขาถามว่านี่คุณตู่ปั๊มนมอยู่เหรอคะคือมันเงียบเงียบจริงๆแล้วก็พกพาสะดวกเพราะมันเบา
ใช่เราไม่อยากกระทบไลฟ์สไตล์คุณแม่มากนักค่ะ
ค่ะคือเราทำการบ้านมาเพื่อคุณแม่โดยเฉพาะ
ยังใช้ไลฟ์สไตล์เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
คุณแม่ยังไปดูคอนเสิร์ตได้อยู่นะ
โอเค <laughs> จริงๆมีคุณแม่ไปดูหนังด้วยนะคะคุณตู่
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว insert คู่กันนิดนึงนะคะ
ขอบคุณค่ะ